ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ มีโยกเกณฑ์นะครับ ตามหลักของโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับ ที่เขาเรียกว่าองค์เกณฑ์ ซึ่งในคำว่าองค์เกณฑ์เนี่ยก็ยังแบ่งย่อยออกเป็นนรเกณฑ์นะครับนรเกณฑ์ ปัสสวะเกณฑ์อัมพุเกณฑ์ แล้วก็กีตะเกณฑ์ ผมขออธิบายเป็นองค์ความรู้ให้กับแฟนๆ YouTube แฟนเพจของซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยสักนิดหนึ่งนะครับว่าคำว่านรเกณฑ์เนี่ยก็หมายถึงราศีที่เป็นรูปคน ก็จะมีพวกราศีธนู ราศีกุม ราศีมิถุน ราศีกัน ราศีตุล พวกนี้เขาเรียกว่า นรเกณฑ์ นะครับ ส่วนอัมพุเกณฑ์เนี่ยก็จะเป็นราศีที่เขาเรียกว่าเป็นราศีสัตว์น้ำนะครับ ก็จะมีพวกมังกร พวกกรกฎอะไรพวกนี้ครับเขาเรียกว่าอัมพุเกณฑ์ แล้วอีกหนึ่งโยกเกณฑ์นะครับ ที่เขาเรียกว่าปัสสาวะเกณฑ์นั้นเป็นราศีสัตว์ใหญ่ นะครับ ก็จะมีที่ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศี สิงห์ เขายังอธิบายความต่อไปว่าปัสสาวะเกณฑ์นั้นถ้ามีดาวดังต่อไปนี้คืออาทิตย์จันทร์ อังคารแล้วก็พฤหัสนะครับ อยู่ในภพที่10เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งปัสสาวะเกณฑ์ ส่วนพวกองค์เกณฑ์ที่เป็นนรเกณฑ์ก็คือดาว อังคารดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ที่กุมลักษ์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น องค์เกณฑ์แบบนรเกณฑ์ ฟังดูมันเป็นโยกเกณฑ์ชั้นสูงนะฮะ แต่ก็อยากจะบอกไว้เป็นองค์ความรู้ที่ดีนะครับ ฉะนั้น ลัคนาราศีหนึ่งนะครับเดี๋ยววันที่14พฤศจิกายน ดาวพฤหัสนะครับอีตย้าย <laughs> ย้ายไปอยู่ในภพที่10ของราศีที่ผมกำลังจะบอกเนี่ย นะครับไปอยู่ภพที่10นะครับได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ที่ก็เรียกว่าปัสสาวะเกณฑ์ ก็จะเป็น ลัคนาราศีใดไปไม่ได้นอกจากชาวลัคนาราศีเมษพฤหัสจะอยู่ตรงนี้ไปประมาณ4 เดือนครึ่ง ผมจึง ฝากบอกกับชาวลัคนาราศีเมษที่เป็นแฟน เพจแฟน YouTube ของซินแสหมิงทุกท่านนะครับช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายไปเป็น องค์เกณฑ์เป็นปัสสาวะเกณฑ์เนี่ย คุณมีโอกาสนะครับที่จะได้ลาภผลหรืองานอะไรบางอย่างที่ได้แบบไม่คาดฝัน มันแปลกมากนะอะไรที่ตั้งใจไว้หรืออยากจะทำเนี่ยแม่งมักจะวืดไปวืดมาช้าไปช้ามา แต่ไอ้ช่วงที่ดาวพฤหัสแม่งไปลอยเป็นปัสสาวะเกณฑ์อยู่ภพที่10เนี่ยมันมีโอกาสจะได้แบบ โดยที่คุณเองบอกว่าไม่ได้คาดคิดหรืออยากจะได้จนกูท้อจนกูลืมไปแล้วจู่ๆพอลืมไปแล้วอ้าวจังหวะดวงดีอ้าวบุญเขาเรียกว่าหนุนส่งก็กลับจะได้ขึ้นมาเฉยๆฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษนะ จะทำอะไรนะครับจากช่วง พฤหัสเข้า องค์เกณฑ์ที่เป็นปัสสาวะเกณฑ์ไปแล้วผมว่าจะ ค่อยๆทยอยสำเร็จไปทีละเรื่องสองเรื่องอ่ะ นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสตรงนี้มาจากเรือนสุภะและเรือนวินาศยิ่งถ้าเป็นอะไรที่เป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับต่างประเทศทางไกลจะต้องเดินทางหรือต้องมีการติดต่อประสานงานกับต่างประเทศเยอะๆ และ plan ไว้ก่อนหน้านี้แล้วมันวืดไปวืดมาไม่ลงตัวสักทีผมว่าเดี๋ยวพอพฤหัสเนี่ยเดินเข้าปัสสาวะเกณฑ์เนี่ยผมว่าน่าจะได้แล้วล่ะนะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีนะครับมีแต่ความสุขรับทรัพย์สวัสดีครับ
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master หมิง 6666
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล